อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยนะครับ มาพบกันในช่วงตอนเช้าของวันที่ 23 เมษายน 2564 ตรงกับวันศุกร์นะครับ ก็ในคลิปนี้เนาะก็เหมือนเดิมนะครับแอดก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลของชุดสรุปบนล่าง @หมาน้อย คอยรักนะครับ คู่โต๊ดบนนะครับแอดคนโคราชรักไก่ชน เลขวิ่งร้านทองนะครับ เลขเด่นบนอาจารย์ Teelek แล้วก็จะมีข้อมูลของชุดล่าง@เณรแก้วนะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันให้ในคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับ เราไม่รอช้าเนาะเรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เราจะมาเริ่มที่ข้อมูลของเด่นล่างคู่ขี้นางฟ้าพารวย 9 สูตรนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้เข้าเด่นล่างจะเป็น 6 นะครับ ให้เข้า 6เป็นคู่เนาะในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 64 นะครับ ให้มาที่ 1 3 5 7 แล้วก็ 9 หรือว่าเลขเด่นล่างจะเป็นคี่นั่นเองนะครับ ส่วนชุดนี้จะเป็นชุดเลขเด่น 10 หน่วยบน ให้มาที่ 3 4 และก็ 5 3 ตัวด้วยกันนะครับใครที่ชอบก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากนางฟ้าพารวยเทส 9 สูตรด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นหลักร้อยบนนะครับงวดที่ 25 อาจารย์สมหมายเนาะหรือว่า SK 13 นะครับผมในงวดที่ผ่านมาให้เข้า 7 หลักร้อยบนก็ออก 787 ในงวดนี้ให้มาที่ 0 1 7 แล้วก็ 8 ประจำในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 64 นี้นะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์สมหมายด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของสูตรเด่นล่างนะครับ สูตรเด่นล่างไม่ปักหลักแอดรินซังโอซาก้านะครับ ซึ่งจะใช้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับ ให้มาที่ 29 นะครับ แล้วก็ 92 เนาะนะครับ และก็เด่นล่างในงวดนี้จะมี 1 และก็ 2 นะครับ จับคู่ก็จะได้ 29 แล้วก็ 92 ชุดเดียวไปกับนะครับใครที่ติดตามหรือว่าใครที่ชอบก็มาเซฟมาแคปหน้าจอเอาไว้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสูตรใหม่เด่นล่างแอดรินซังโอซาก้าด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของสูตรล่างนะครับ สูตรล่างสูตรใหม่อาจารย์จิรธิพัฒน์หรือว่าอาจารย์ JP นะครับ ก็ในงวดที่ผ่านมาเนาะก็ให้เข้า 56 นะครับผมในงวดนี้ให้มาที่ 23 43 53 29 49 และก็ 59 ประจำในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 64 นะครับใครที่ชอบเนาะก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสูตรล่างสูตรใหม่นะครับ อาจารย์จิรธิพัฒน์ด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นบนไม่ปักหลักอาจารย์ Teelek นะครับ ในงวดที่ผ่านมาไปลงล่าง 5 เนาะก็ถือว่าไม่ผ่านนะครับผมในงวดนี้ก็จะมี 3 4 5 และก็ 6 4 ตัวด้วยกัน ประจำวันที่ 2 พฤษภาคม 64 นี้นะครับใครที่ติดตามอยู่ก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบนอาจารย์ Teelek ด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของแต้มรวมบนนะครับผมหรือว่าแต้มรวม 110 หน่วยบนแอดพรระเด่นนะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้า 2 แต้มรวมบนเนาะในงวดนี้ให้มาที่ 2 3 4 7 8 แล้วก็ 9 นะครับ ซึ่งสูตรนี้ก็ให้จริงนะครับผมแต่ว่าในงวดที่ผ่านมาแอดก็ไม่ได้นำมาแบ่งปันให้เนาะขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับก็ให้มาตามนี้เลยนะครับผมสมาชิกก็แคปหน้าจอเอาไว้เนาะขอขอบคุณข้อมูลจากแต้มรวมบน แอดพรระเด่นด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของนักคิดน้องใหม่นะครับผมซึ่งสูตรนี้ในงวดที่ผ่านมาให้เข้าจริงเนาะให้เข้าเลขเด่นล่างจะเป็น 5 นะครับ ปักหลัก 10 ล่าง 2 ตัวมา 1 ตัวนะครับผมของนักคิดน้องใหม่ ก็ให้เข้า 5 ล่างก็ออก 5 6 ในงวดนี้ให้มาที่ 6 แล้วก็ 7 นะครับเป็นสูตรปักหลัก 10 ล่าง 2 ตัวมา 1 ตัวนะครับใครที่ชอบเนาะก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากนักคิดน้องใหม่สูตรปักหลัก 10 ล่างด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของชุดสรุปบนล่าง@หมาน้อย คอยรักนะครับในงวดที่ผ่านมาไปลงล่างเนาะไปลงล่าง 7887 เป็นตัวกลับนะครับผมก็ถือว่าไม่เข้าเนาะแต่ถ้าใครซื้อไปกลับแล้วก็ซื้อบนล่างก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมในงวดนี้ก็ให้มาเหมือนเดิมเนาะจะมีชุด 3 ตัวบนทั้งหมด 6 ชุดด้วยกันนะครับให้มาที่ 163 153 193 162 152 แล้วก็ 192 นะครับแล้วก็จะมีชุดสรุปบนเนาะ2ตัวบนให้มาที่ชุดเน้นนะครับชุดเน้นจะมี 63 53 93 นะครับ 6 แล้วก็ชุดรองให้มาที่ 62 52 แล้วก็ 92 เนาะแล้วก็จะมีชุดล่างให้ด้วยนะครับผมให้มาที่ชุดเน้นล่างจะมี 97 แล้วก็ 17 นะครับชุดรองให้มาที่ 96 แล้วก็ 16 ประจำในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 นี้นะครับใครที่ติดตามของอาจารย์ท่านนี้ก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก@หมาน้อย คอยรักด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของคู่โต๊ดบน@คนโคราชรักไก่ชนนะครับในงวดที่ผ่านมาคู่โต๊ดบนแล้วก็เลขเด่นบนไม่เข้าเนาะให้เข้าเฉพาะเด่น 10 หน่วยบนรูปมังกรเท่านั้นนะครับแล้วก็ชุดสรุปก็ให้เข้าเหมือนกันเนาะแต่ว่าคู่โต๊ดบนนี้ไม่เข้านะครับในงวดนี้เราก็มาแก้มือกันใหม่นะครับในงวดนี้ก็จะมีทั้งหมด 12 ชุดตามเดิมเนาะให้มาที่ 2 4 3 4 4 4 5 4 นะครับ25 35 45 แล้วก็ 55 26 36 46 และก็ 56 นะครับใครที่ติดตามอยู่แล้วก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากคู่โต๊ดบน@คนโคราชด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของชุดล่างนะครับผมชุดล่างของแอดเณรแก้วเนาะในงวดที่ผ่านมาให้เข้าเลขเด่น 6 และนอกจากนี้ให้เข้า 65 เป็นตัวกลับของ 2 ตัวล่างด้วยเช่นกันนะครับในงวดนี้แอดเณรแก้วก็มาอัปเดตเพิ่มเติมให้แล้วนะครับจะมีเลขเด่นล่างให้มาที่ 8 นะครับแล้วก็จะมี 5 เนาะเด่น 8 จะมีนะครับผม 18 38 68 78 แล้วก็ 98 เด่น 5 จะมี 15 25 36 นะครับ75 และก็ 95 นะครับประจำในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 นี้นะครับหมายเหตุเนาะว่า 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันนะครับชุดไหนที่มีเลข 6 เนาะอย่าลืมว่าก็เป็น 9 ได้ด้วยเช่นกันนะครับใครที่มองหาของอาจารย์ท่านนี้ก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดเณรแก้วด้วยนะครับเป็นชุดล่างเนาะ มาต่อที่ข้อมูลของผลการตรวจสอบสูตรหลักร้อยบนแอดหนูน้ำค่ะนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้เข้า7หลักร้อยของ3ตัวบนบนก็ออก787ในงวดนี้ให้มาที่หลักร้อยบนจะมี9 2 แล้วก็5 3ตัวนะครับใครที่ขอเข้ามาเนาะก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากหลักร้อยบนแอดหนูน้ำด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขวิ่งร้านทองนะครับในงวดที่ผ่านมานี้นะครับผมให้เข้าอีกแล้วเนาะให้เข้ามา2งวดติดๆนะครับก็มีสมาชิกบางท่านที่ขอเข้ามาเนาะก็จะมาลงให้เลยนะครับในงวดที่ผ่านมาให้เข้าเลขวิ่งบนจะเป็น8นะครับให้เข้าเลขวิ่งบนจะเป็น8ในงวดนี้ให้มาที่เลขวิ่งบนจะเป็น0นะครับซึ่งก็ให้ชนกับเลขวิ่งบนหรือว่าเลขเด่นบนแอดหนุ่มเนาะก็ชนเลข0นะครับผมไม่แน่งวดนี้อาจจะมาเลข0ก็ได้เนาะไม่แน่นอนนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขวิ่งบนร้านทองด้วยนะครับผมใครที่ ขอเข้ามาก็มาเซฟเก็บไว้เลยนะครับ
แอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับก็ขอขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่า อยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ